เรือลีลดาทัวร์หนึ่งในตัวอย่างของเรือนำเที่ยวตกปลาที่แม้จะมีใบอนุญาตเรือบรรทุกผู้โดยสาร แต่กลับไม่มีใบอนุญาตประกอบการเรือตกปลาประเภทท่องเที่ยวจับสัตว์น้ำ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เคยถูกร้องเรียนและตรวจสอบจากตำรวจน้ำ ถือเป็นอุปสรรคต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาตกปลา ชาญชูชัยเปียทนงหรือไต่โต้งยอมรับว่าการที่ถูกร้องเรียนหรือถูกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะไม่มีใบอนุญาตประกอบการเรือนำเที่ยวจับสัตว์น้ำผู้ประกอบการเองพยายามร้องขอให้กรมเจ้าท่าเปิดให้ยื่นขอออกใบอนุญาตประกอบการเรือตกปลาประเภทท่องเที่ยวจับสัตว์น้ำมานานแต่ไม่เป็นผลจนทำให้ประสบปัญหาการใช้เรือผิดประเภทเสี่ยงต่อการถูกจับกุมและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาการท่องเที่ยวทางทะเลและกีฬาตกปลาที่ขณะนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราถือใบอนุญาตที่ถูกต้องเป็นเรือท่องเที่ยวจับสัตว์น้ำหรือเป็นเรือที่ตกปลาโดยตรงโดยที่ออกโดยทางกรมเจ้าท่านะครับก็จะส่งผลดีทางการท่องเที่ยวและก็สามารถที่จะสนับสนุนให้พี่น้องของเราที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลทั่วทั้งฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันสามารถที่จะนำคนไปตกปลาและก็กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนได้เลยครับ
โอ้ยกินสองข้างครับผม
เช่นเดียวกับลูกค้าผู้ใช้บริการที่มองว่าหากเรือนำเที่ยวตกปลามีใบอนุญาตถูกต้องนั่นหมายถึงผ่านการตรวจสอบคุณภาพและความพร้อมของเรือซึ่งทำให้นักตกปลานักท่องเที่ยวทางทะเลมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วย
ถ้าเกิดว่าเขามีทะเบียนมีอะไรถูกต้องตามกฎหมายหนึ่งเราก็เรื่องความปลอดภัยเราเราก็สบายใจแล้วว่าเขาทำถูกต้องในการที่ ตรวจ คัดกรองแบบจากภาครัฐเหมือนกับเราเอารถไปตรวจสภาพอะไรแบบนี้เราเราก็มั่นใจว่าเรือเขาก็ต้อง มั่นใจเราก็มั่นใจครับผม
ล่าสุดเริ่มมีช่องทางที่จะมีการเปิดให้ผู้ประกอบการยื่นจดทะเบียนเรือตกปลาประเภทท่องเที่ยวจับสัตว์น้ำหลังชมรมตกปลาหัวเขื่อนจังหวัดสงขลาและผู้ประสานงานเครือข่ายตกปลาเรือตกปลาทั่วประเทศเข้ายื่นหนังสือต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา
พี่น้องชมรมตกปลาหัวเขื่อนสงขลาและชมรมตกปลาทั่วประเทศเนี่ยว่าเราจะเชิญ เขามาเพื่อจะชี้แจงให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงคือกรมประมง และกรมเจ้าท่าและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มารับทราบว่าเราจะมีการออกทะเบียนเรือให้กับเขาใบขับขี่เรือหรือว่า ทะเบียนอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ถูกต้องให้ตรงกันว่าเป็นเรือที่ตกปลาออกไปจะได้ เป็นกีฬา ทำให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยอันนี้ก็ก็เป็นความคืบหน้า อันหนึ่งนะครับผมก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นไปได้
ปัจจุบันการท่องเที่ยวตกปลากำลังได้รับความสนใจ และเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และมีการส่งเสริมอย่างจริงจัง แต่ขณะนี้พบว่าเรือตกปลาของไทยมากกว่าร้อยละเก้าสิบยังใช้ทะเบียนเรือที่ไม่ตรงกับข้อกฎหมาย ทำให้เกิดช่องว่างในการร้องเรียน ตรวจสอบและดำเนินคดี การปลดล็อกด้วยการเปิดให้ยื่นจดทะเบียนเรือให้ถูกต้อง จะถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตกปลาของไทย ให้เป็นที่ยอมรับ และสามารถเติมเต็มการท่องเที่ยวทางน้ำให้ครบได้ทุกมิติในอนาคต ธิดารัชชิตวงศ์ไทย พี บี เอส สงขลา รายงาน